สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องหนอนผีเสื้อ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง
ชาแนล นะคะ วันนี้เราก็จะมากินมะม่วงนะคะ แล้วก็น้ำพริกปลาร้ายั่วๆอีกแล้วจ้าดูดู
น้ำจิ้มนะคะทำเอง
เผ็ดๆนะจ้า
ทำเองค่ะทำเองน้ำจิ้มปลาร้าใส่พริกป่นนะคะพริกป่นผงนัวเนาะผงนัวน้ำตาลน้ำปลาร้านะคะแค่นี้ง่ายๆหอมแดงไม่ใส่นะคะไม่กินนะคะไม่ชอบ
แซ่บ อืมพอกิน
เมนลุยเลยซัดเลย
อ่า แม่ ชูสิ
เธอก่อนสิ
ฉันก่อนก็ได้
<laughs> ต่อให้ก่อนเอ้ยกระเด็นกระเด็นครับแบบเป็นไง
อืมแซ่บ
โอ้ยเสียวฟันไว้รอเลยเฮ้ย
อืม
อะ
เอาเลย
ไปไหมโอ้ย
ไปแล้ว
เลยจิ้มเยอะๆนะอืม
เปรี้ยว
อืม
เปรี้ยวปลิด
อ่าเผ็ดอืมเด็ดแต่ถ้ากินมะม่วงธรรมดาก็ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะ
อืม
เอาเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นไงเลยไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่คำแรกผ่านไปคำที่สองเอาเล็กๆกระบอกเนาะพี่น้องสิเงืด
ที่เห็นนั่นมีแต่พริกนะคะ
อืม อร่อยอ่ะ หอมข้าวคั่ว โอ้เยอะไปเปล่า แซ่บ
นี่
แซ่บ
อืม
เอาชิ้นนี้ดีกว่า เล็กๆพอ
สุดยอด
อืม
อืม
อ่ะ ไป เรามีน้ำกินไหมอ่ะ
ไม่
ว้าย ลูกสม อ๋อเปล่ากระดกเลยเหรอ ไอ้ท่านผู้ชมเบิร์ดเด้
เอาเลยคนละขวด คนละขวดแล้ว
อย่ากินเยอะนะคะ น้ำนิดๆพอนะคะ
อืม
น้ำต่อไปพี่น้อง
แต่
อุ้ยยศติ้ง ก็นางน้ำจิ้มราดเลยนะ
ใช่
น้ำจิ้มราดสุดยอดเลย เสียวฟันไปถึงในในเลยอ่ะ โอ้จิ้มเยอะเท่าไหร่
อืม
เผ็ดกำลังโอเคนะเป็นมากิน
ใช่ โอเคอ่ะ
ไม่เค็มเกินไป
ไม่เผ็ดเท่าไหร่
หวานไหม
แต่มันรุนแรง
ไม่หวาน ไม่ค่อยหวานหรอก
ใช่
ต้องใส่น้ำตาลอีก ชีวิตเราไม่ขาดหวานนะคะเราเลยไม่ค่อยกินหวาน ความหวานเรามีเยอะ
โอ้เสียงเขียวไหม
มะม่วงกรอบเยอะ
อืม สุดยอด
นี่ไง
กี่ลูกนี่แม่ปาดมา
หั่นมาแค่สองลูกเอง
โอ้
<laughs> มีทั้งหมดหกลูกอ่ะหั่นมาสองลูก โอ้สองลูกนี้กินให้หมดนะ
มันเยอะมากเลย
ฉันบุ๊กกิ้งห้องน้ำแล้วนะ
<laughs> จองอีกแล้ว
จองห้องน้ำไปแล้วค่ะ วันนี้กินกระท้อนก็ไม่เป็นไรนะปกติ อืมความกรอบของมะม่วง
อืม
กรอบมาก อุ้ยเหงื่อ เหงื่อออกเผ็ด ไม่ได้ร้อนเด้อเผ็ดเด้อ เหงื่อออก อากาศปกตินะ
เป็นธรรมดา สุด
วันนี้เรามาในทีมเสื้อแดงนะคะ
<laughs> สองแม่ลูก
ทีมเสื้อเหลืองมาแล้วทีมเสื้อแดงมาแล้ว
อ่า
แบบ อร่อยละสิแซ่บละสิ น้ำจิ้มทำเอง
แต่ว่าใส่ปลาร้าเยอะไปหน่อย
เหรอ
ใช่
แม่อุตส่าห์ใส่ข้าวคั่วตัดแล้วนะ
แต่ก็อร่อยนะ
ถ้ามีหอมแดงมันจะโอเคไหมก็จะตัดกินปลาร้าหน่อยนึง
แต่เราไม่กิน
แต่แล้ว เราไม่ชอบหอมแดงนะคะ กินไปขำไปนะคะตามฉบับเราแม่ลูกนะคะ
อืม
คำใหญ่ๆไปกันนะ
เว้ย แซ่บค่ะ เว้ยเป็นเสียงมา
มะม่วงโคตรกรอบอะ สด ใหม่ๆเลยมะม่วงอะ
อืม
เดี๋ยวเสียตาด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวเสียตาค่ะนี่พี่น้อง ลูกมันง่ายนะมะม่วงไหม อู้หน่วยสมนะ เยอะมาก อาชิ้นนี้อร่อย
รู้ได้ไงอ่ะ
เอ้าหั่นกับมือนี่ชิ้นไหนอร่อย หั่นกับมือเนาะ กรอบ เหงื่อออกแล้วค่ะพี่น้อง เหงื่อเริ่มไหลกันแล้วค่ะพี่น้อง
อืมกระดาษทิชชู่ไหม
อืม
<laughs>
เหงื่อออกแล้วอ่ะซับแล้ว เหงื่อแล้วนะคะ <coughs> เริ่มเผ็ดเหงื่อเริ่มมา <coughs> โอ้ยสำลักพริก สู้ตายค่ะ กระบอกส้มนี่สู้ค่ะค่ะ
เออ เสียงไง
มันต้องกับแกมเนาะแกมกับน้ำลำไยตรงนี้ น้ำลำไยเนี่ยจะแก้ว
บ่ เอาไหม
สักคำสิ อือหือ น้ำกระเด็น <laughs> ที่ซับไม่ใช่เลยนะซับเหงื่อนะคะเผ็ดนะคะ พริกสองส่วนผุนเนาะบ่เผ็ดจังใด อีกกันนะ
เฮ้ยกินแล้วหยุดไปได้เนี่ย
จะบอกว่ามันหยุดไม่ได้นะคะ กินแล้วห้ามหยุดนะคะ อุ้ยหน่อย เดี๋ยว
สุ่มลูก
โอ้ย ชิ้นนี้ส้มเออ อ่ะ
มันไม่ซุปเลยอะ
ไอ้ เขาเปรี้ยวลูกก็อย่าทำหน้าเฉยขนาดนั้น โอ้ย เราไม่ได้แข่งทำหน้าเฉยนะคะ อืม มันก็เปรี้ยวนะ ตัวนิดนึง
ยังไม่สุดพอนะ แม่มันต้องมะม่วงอะไรนะที่มันเปรี้ยวกว่านี้
น้ำดอกไม้ไงแต่น้ำดอกไม้เปรี้ยวเกินเสียวฟัน
อู้สุดยอด
จะกินมะม่วงแก้วบ้านเรานะ มะม่วงแก้วบ้านๆเรานะ พี่น้องอย่านั่งน้ำลายแตกเลยพี่น้องเด้ออย่ามากินนะคะเด้อห้ามนั่งน้ำลายแตกนะคะ จัดได้จัดเลยค่ะ มะม่วงค่ะ จัดโหลด ห้ามนั่งอื้อน้ำลายนะคะ และ <laughs> หยด <laughs> นี่หยด คลิปนี้กินให้ยายอวยกับยายจันดูนะวันนี้ ชนหน่อยไหมแล้วยังไม่ชนเลยนะ ต้องต้องจิ้มชนด้วยเหรอ
จิ้ม
อ่ะจิ้มก็จิ้ม
ไปทางนี้ อือหือ ยัง <laughs>
อ่ะเห็นไหมมะม่วงทำไมกินอย่างเงี้ยมันไม่เปรี้ยวนะเนี่ย
ในท้องหรือเปล่าเนี่ย
อืม บ้า อืมไม่เปรี้ยวหลอกลวงประชาชน
<laughs>
บอกว่าไม่เปรี้ยว โอ้ยหลอกลวง อ่ะ ไม่แต่จริงๆมันก็ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่
ยังไม่ถึงที่สุด
ดูหน้ามันก็ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่
<laughs>
ก็หลอกลวงอ่ะ แต่กินนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะ ที่มันทำไมมันเปรี้ยวทำไม
อืม กินพร้อมกันนะ อืม อืมหน้าเริ่มแดงละ
แดงกับเพชรอ่ะ เหงื่อมาแล้วอ่ะ
ก็แม่นี่ ปันง่าง
สำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง
หนอนผีเสื้อด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ